สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ผัวอีแม่สอนไป คนใหม่ก็มาแทน บักเวีย บักเวียผีเข้า กลับมาคือเก่า อย่าเออุ่นกันเลยเด้อ ยามกลางคืนน่ะเด้อ ในห้องน่ะเด้อ
บ่ อย่าหยอกกัน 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 สบายดีป่าลุง
สบายดีอีแม่
สบายดี ข้ามแตงยามเช้าเนาะ
แม่ เรียบร้อยบ่บุญบ้านอีแม่
เรียบร้อย ยังแต่ขายข้าวขายน้ำ เขามาขายที่เอาแม่บ่อยู่สรุปสรุปแม่แล้ว
ข้าวเฮือนละ
เฮือนละ 5 กิโล
ส่ำกัน พี่น้อง หมากแตงเฮาผัดงามเนาะแม่ นั่งเฝ้าอยู่คู่มื้อ จะบักหินแห่มึงในไส แล้วมึงกูเฮ็ดนาเป็นเท่าใดปี แม่ พาเขาเก็บออกเด้อ อันผักอันหมมาเด้อ พาเขาลกออกเด้อแม่ ตัวได้ขุดแล้วก็เอารากลงอ้วน เอารากลงจึกจักจึกจักลูก ทำแล้วไวๆ มื้อนี้อากาศพอดี สมปรารถนาเด้อแม่เด้อ เนาะ หมากแตงเฮานี่เนาะ เฮาปรารถนาว่าให้งามงามเด้อ
งามอยู่แล้วยอดมัน
รากสะปะยาวแท้สู รากยาวๆนะไว้เฮ็ดข้างหมากถั่วนะ เอาถอดออกก่อน นี่เอาตัวซุ่มตัวสั้นๆนะ แถวนั้นนะ นั่นกูเห็นอยู่แน่น่ะ กองน่ะ แถวนั้นน่ะ เครือหมากถั่วบ่นี่ มาเลือกไปนี่ อ้วน ข้างหมากแตงน่ะบ่ต้อง มันบ่ได้สูงใด มันบ่คือ มันบ่ยาวคือหมากถั่วใด บ่ นั่นตัวน้อยนั่น ตีนมึงนั่น ตัวใหญ่นี่ก็ไปไปเลย จับเอานั่น ในตีนนั่น นั่น นั่น ข้างนั่นนะ เออ แม่นเบิด คอย แต่ยอมรับว่าข้าวโพดนี่คือล้างแท้เนาะ แต่เฮาปลูกแต่เหิงเลย
บ่ล้างแล้ว มันบ่ล้าง บ่ เฮาน้ำคู่มื้อว่า
ดอกก็บ่เอา เวีย เวีย ขุดทางหลังพู้น ทางพู้น ขุดแคมคาน ขุดฝั่งทางนั้น คันแม่นลูกบ่เข้ามาก็จะสิเป็นจั่งใดอีกแล้วเนาะนี่ พร้าเด้อนี่ อย่าลืมเด้อ ขุดเข้าไปสิใกล้ๆ อีกก็ได้เด้อเนาะ มันห่างโพดนะ สู้เด้อแม่ อีแม่สู้เด้อ
บ่แล้ว บุญบ้านม่วงไข่ บุญบ้านธาตุ เขาบ่อยาก เจ้าแต่มาคารามบุญกายกันของเจ้า บ่แซ่บเลย เขาแม่นใส่กะทิใส่น้ำนม บ่ใส่มันแซ่บเลย
ผักหอมน่ะหลายอีหลีอะหลอ แม่ เจ้าหลกเอาบ่ผักหอมนี่ โอ้ย มึงนู่นน่ะหลายอีหลีอะหลอ ขุด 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 อย่าซึงเหลิง อย่าซึงเหลิง เออ กองไว้ให้แล้ว อ้วนกองไว้ให้แล้ว สิใส่ข้ามถั่วนะ
เกี่ยวยังได้ไปแล้ว เจ้าก็หมัดไปนี่ หมัดต่อมันไปนี่
แม่ แม่ตาว่าคางไฮโซน่ะอย่าเอามาใช้เด้อว่าซั่น เฮาเบื่อมันแล้วซั่น ก็ได้ว่ามันดีซะดอก คางไฮโซ อีแม่สิไปไสเนาะจ้า ย่างไปพู้น ทางพู้น ทางกกกระทาน อีแม่คือย่างคือพี่หญิง แม่หญิงแท้แม่ หืม ถืกเซิงหลายก็เลยเป็นแม่หญิงบ่ มันบ่ได้เอิด ของลูกแนมเห็นอยู่ ลูกสิให้เขามาจูดนั่นนี่นะ โดยแม่เกือบถืกหน้าลูก ขอบใจเด้อแม่
มันก็บ่ถึงเลย มันไกลบ่ไกล
ขอบใจอีแม่หลายๆ
ค่ะ
กูเว้าเป็นโพดเลยแหละแม่ สิเอาไม้ตีปากกูละสู
บ่
สู้เด้อแม่
ค่ะ
ให้มันงามๆ แม่
มันหมักตัวกะแต่ว่า
พาเขาลกออกแม่ นี่ผักหมนี่มันหลายโพดโพหมองดูผู้ ต้องว่างแม่ บ่ว่างก็ต้องว่าง
อันนี้ก็เอาบ่นี่
มันน้อย มันน้อย บ่เอา
นี่กะปูหลาย
เอาไว้มัด เอาไว้มัด
ตำ ตำ
ไอ้ทอง ไอ้สัตว์สวย มาจับดิทอง
ฮัลโหล ไอ้ทอง
เนาะ เนาะ โทรมาทางเฟซ โทรหาทางเบอร์
มันน้อยแม่ บ่เอา ไว้มัดแม่ ไว้มัดต่อกันหั่นเด้
ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม สี่
เผาใส่ใจเย็น ฮ้อนแดด
โอ้ย กูบ่ได้ย้านเลย แดดกูนี่บ่เคยเจอมาแล้ว
ดำนาคนเดียว เอาเสร็จน้ำตา แดด 11 โมง เอ้ย กูอยากหัวเด้ หมู่ขึ้นยังดำนา
ว่าเฮาดุนะ เฮาดุแบบเฮาดุ เฮาดำนาผู้เดียวลงก่อนหมู่
ลงก่อนหมู่ กลับมาดำให้ดึงหายเรา
แม่นบ่ให้
ใช่เวีย กูบ่ได้เคยไห้เวีย
เดี๋ยวนะ เราสิได้เว้าอยู่
บ้า กูบ่ได้ไห้กับเวีย บินเข้าตากู เออ
เช็ดน้ำตา
บินเข้าตาก็ว่ากูไห้
เอา นั่ง
กูบ่ได้ซั่วคือมึง ถืกกัน ถืกไม้กูบาดหนึ่งไห้
นั่นนั่นนั่น สูเบิ่งนั่น สูเบิ่งแม่กูนั่น
ไห้บ่ยังได้ไห้บ่ออก
โหนแม่กูน่ะฮู้จัก หม่องใดมีไม้นะแม่กูนั่น แม่เป็นจั่งใดมื้อคืนนี่ สมองโล่งขึ้นมาอยู่บ่ สมองแบบโล่งปี๊ดเลยแม่นบ่ ก้มหน้าโกโซบ่ ทั้งแม่ทั้งผัว สมองกะแล่นปี๊ดเลยแม่นบ่ เออ ซักลงแม่
เหตุการณ์เมื่อคืนเป็นจั่งใด๋ไอ้หลัง
โอ้ย มันสิห่างโพดแล้วบ่จักลูกว่ะ สิบ่ได้ลำอีกบ่เนาะ
เบรกนี่
ย่านไม้บ่เถิงเด้ มัดใส่ซองฮาวก็พอเด้อแม่เด้อ แม่ถมออกมาทางพี้ ให้มันเนิ่งออกมาทางพี้ อันนี้นะ แม่น เฮาสิเฮ็ด เฮาสิเฮ็ดข้างออกมาทางพี้ ตัวนี้นะ
จับแม่เวีย
เฮ็ดออกมาทางคัน แม่น แม่เอ้ย แบบนั้นเด้อแม่เด้อ
โดย เนิ่งออกมา เนิ่งมาคัน
จังซั่นแหละแม่ พัดเอาลงไปยังเกาะอันนี้นะ
ใช่
ลากตัวนี้ถอนแม่
เอาไปประจำทางใน ทางใน จับแน่นๆ เดี๋ยวมันจำให้
โดย
เวียมึงอาบน้ำเวีย
กินกล้วย
แม่งก็นึกว่ากินกระเดีย
กินขนมคืนนี้
แซ่บบ่กิน
เอาที่ไรลงอ่ะ
อีแม่เฮ็ดแล้วตอก
แซ่บกว่าตอนกูไปเหี่ยว
เอื้อยว่ามันบ่ได้เหลือได้ตอก
ตอนกูไปเข้าห้องน้ำ
ถามเอื้อยตอกมันเข้าหาเอื้อยบ่ เจ้าไปตั้งคือว่าเที่ยงนะ มันนึ่งไปพูดยังว่า เออ ให้นึ่งลูกทางนั้น ข้อยเฮ็ดให้แล้วแหละ ให้ตำ ตัวนั้นก็นึ่งเพื่อที่รักตัวน่ะ ใช้เอื้อยว่าตอกเขาเหลือบ่ร้อย บ่ได้เหลือ
ตอกอีแม่ก็บ่เหลือบ่
เหลือนะ
แน่ สูระวังเด้อ สูอันต้นหมากแตงเด้อ สูเอาแอ้เด้อ
นั่นไงชอน พวกหนูน่ะตอกอยู่หลังบ้าน
หลังบ้านเนี่ยไปเอาในโน่ เขาเห็น เขาเห็นแล้วก็ไปเอานี่อ่ะ ถามเจ้าเอื้อยว่าบ่เหลือ
เบิ่งดู สิว่าได้ซะ
เออ
สูสิให้ตอกมาแล่น เบิ่งดู พี่น้อง ยายสอนไปเอาผักอันหอมเปรย์มาปลูก พี่น้องเอ้ย แต่แม่นมันหมั่นยืน
พวกกำลังติดเนี่ย พวกกำลังแตกเลย แล้วก็ติดพวกเจ้า
เวีย เวีย มากับบักอ้วนนะเวีย <coughs> ออกจากหา
เวีย
น่ะ จะน้อยกกหมากแตงกูแล้วมันสิหมุน
เวีย สอนเอิ้นมึงหั่น
ออกมาพี้
นี่ มาอยู่ในในนะ สิเห็นบ่ ฮะ เห็นอยู่บ่ นิ้วซี้ กูกำลังซี้อยู่นี่ เห็นอยู่นี่ นี่ ถอนออกมาแม่ อันนี้นะแม่ แม่ถอนออกมา ตัวนี้นะ ขุดหลักก่อน หาหลักมา มาสักหลักให้มันทั่ว โอ้ย เขาคือแน่นแท้แม่
มันแน่น แม่ แม่ตำ
โอ้ย ตำเอง เอามาตอกนั่น เอาตอกเข้ามา เอาพร้ามาตัด พี่น้องกะสิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆ ทุกคนที่ติดตาม
ตอกตัวโน้นนะ จุ่มน้ำแล้ว